ทะสถิตในดวงใจ นิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพุทธเจ้าสินแสตั้งไคจุ้ย หมอโบ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube Channel ช่องนี้ครับพบกับผมหมอโบ้เป็นประจำทุกสัปดาห์จะพาท่านผู้ชมเข้าไปสู่การพยากรณ์ดวงชะตาของท่านผู้ชมว่า ดวงของท่านจะสามารถมีเรื่องดีเรื่องร้ายและแนวทางแก้ไขอย่างไรบ้างเราไปพบกับดวงของท่านผู้ชมกันเลยว่าจะทำได้อย่างไรครับ เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะฮะติดตามรับชมรับฟังกันอยู่นี้ก็เราจะใช้สองศาสตร์ในการพยากรณ์นะครับก็คือโหราศาสตร์จีนแล้วก็โหราศาสตร์ไทยทั้งสองศาสตร์นำมาประสานคำทำนายกันนะครับเพื่อให้ออกเป็นคำพยากรณ์ของดวงของท่านโดยเฉพาะดวงของท่านโดยตรง นะครับเอาละฮะไปดูอันแรกกันเลยนะครับสำหรับดวงอันแรกนะฮะเราเรียกว่า ดวงจีนก่อนดวงจีนผู้ที่ เกิดในนักษัตริย์ต่างๆชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเส็งมะเมียมะแมวอกระกาจอกุลเดือนนี้ครับเป็นเดือนกุลของปีวอกฉะนั้นมันทำให้เกิดดาวเทพนักษัตริย์ต่างๆเข้ามาทำ ช่วงสัปดาห์นี้นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน คนที่จะมีเรื่องของการงานราบรื่นคล่องตัวเลยคือคนเกิดปีชวดปีมะเส็งและปีมะเมีย ส่วนคนที่เด่นเรื่องของเสน่ห์นะครับดาวถ่อหวยเข้ามา ดาวของการสื่อสารเข้ามาทำให้ความรักของคุณเด่นการคอมมิวนิเคชันการสื่อสารกับคนจะดี ไปค้าขายไปคุยกับใครก็จะทำให้ได้รับการยอมรับนับถืออย่างมากนะครับคือคนเกิดปีเถาะคนเกิดปีมะโรงคนเกิดปีมะแม่คนเกิดปีระกาและคนเกิดปีจอห้านักษัตริย์นี้ดาวเสน่ห์ประจำดวงคุณเด่นมากครับฉะนั้นไปติดต่อสื่อสารเจรจาขอต่อรองได้เลยนะครับส่วนคนที่การเงินเด่นเด่นสุดๆดีสุดๆคือคนเกิดปีขานคุณจะมีเงินก้อนหรือว่ามีอะไรเข้ามานะครับส่วนคนที่ต้องระวังสามนักษัตริย์นะครับ สามนักษัตริย์ที่ต้องระวังคือฉลู วอก และกุล สามนักษัตริย์นะครับคนปีฉลูจะมีอุปสรรคเข้ามาในงานเยอะจะถูกเตะตัดขา ให้ระวังการทำอะไรเพื่อคนอื่นมากเกินไปดวงคุณจะเสียหายนะครับส่วนคนปีวอกเรียกว่า คุณยังต้องฟันฝ่าคุณต้องใช้แรงในการเดินหน้าต่อไปเพื่อให้ เหมือนกับว่าเข้าสู่ช่วงเคิร์ฟของ เรื่องดีๆในชีวิตของคุณนั่นเองนะครับนี่คือคนเกิดปีวอกยังไม่ง่ายนักสำหรับคุณแต่คุณสามารถฟันฝ่าก้าวข้ามมันไปได้แน่นอน หมอโบ้เอาใจช่วยคุณนะครับส่วนคนสุดท้ายคนเกิดปีกุลถ้าคุณเป็นหนุ่มสาวที่มีคนรักระวังถูกคนรักหลอก ถ้ายังไม่แต่งงานถูกคนรักล่อลวงบางคนอาจถูกสวมเขา หรือถ้าเกิดทำงานก็จะถูกคนหลอกลวงหักหลังอย่าไปเป็นนายหน้าประกันค้ำประกันให้ใคร คุณจะเสียหายคุณจะเสียเครดิตจากเรื่องเหล่านี้นี่คือนักกษัตริย์ทั้งสิบสองตามหลักดวงจีนคราวนี้เราไปชม ดวงไทยกันบ้างนะครับตามหลักโหราศาสตร์ไทยหรือดวงไทยนี่เขาบอกอย่างนี้ครับ เราไปดูคนเกิดวันจันทร์ก่อนในช่วงสัปดาห์หน้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าดาวพุธจะมีการโยกย้ายเข้าราศีธนู พอดาวพุธโยกย้ายเข้าราศีธนูแน่นอนครับมันทำให้ดาวศุกร์มีกำลังเด่นขึ้น แต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาเพราะว่าให้ระวังคำพูดคำจาทุกๆท่านเลยให้ระวังคำพูดคำจา เวลาก่อนที่เราจะพูดครับคำพูดเป็นนายของเราแต่พอเราพูดออกไปแล้ว ถ้าเกิดเราไม่ติตรองให้ดีคำพูดเป็นนายที่ยิ่งใหญ่มากแต่ถ้าเกิดเราคิดก่อนพูด เราจะเป็นนายของคำพูดนั่นเองนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ฉะนั้นดาวพุธตกตำแหน่งประตามหลักโหราศาสตร์ไทยมันส่งผลให้คำพูดคำจาขาดน้ำหนัก ถ้าเกิดเราพูดโดยไม่มีความยั้งคิดมันจะส่งผลให้เกิดผลเสียตามมาได้อย่างมากแต่ยังดีครับดาวพุธยังได้กำลังดีของดาวศุกร์มาคุ้มเข้ามาเขาเป็นดาวคู่กำลังคู่ธาตุฉะนั้นความน่าเชื่อถือยังเกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ บอกผ่านไปในทุก วันเกิดเลยนะฮะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับอ่ะเราไปดูคนเกิดวันจันทร์กันก่อนนะครับ ในส่วนของคนเกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างอ่ะไปดูคนเกิดวันจันทร์นี่ คนเกิดวันจันทร์นะครับตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าคนเกิดวันจันทร์เนี่ย อุปสรรคยังมีเข้ามาบ้าง แต่ว่าเป็นอุปสรรคที่โปรบนเขาเรียกว่าโปรยหรือว่าปูทางด้วยกลีบกุหลาบ ฉะนั้นจงอย่าสิ้นความหวังครับจงมีความหวัง แล้วความหวังนั้นจะปูทางนำทางคุณไปสู่ความสำเร็จได้ในท้ายที่สุดคุณจะได้ผู้ใหญ่เกื้อกูลอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณต้องการแต่ คุณจะได้มันมานะครับส่วนคนเกิดวันอังคารนี่คนเกิดวันอังคารเรามามองดูคนเกิดวันอังคารนิดหนึ่งนะครับส่วนคนเกิดวันอังคารเขาบอกว่า อย่าเชื่อใจใครง่ายนัก ถ้าคุณเชื่อใจคนง่ายจนเกินไป ถ้าคุณเชื่อใจใครง่ายจนเกินไปมันกลายเป็นการสร้างทุกข์สร้างภัยมาสู่ตนเอง ความเชื่อใจเป็นสิ่งที่ดีครับการที่เราจะเชื่อใจใครสักคนมันใช้เวลานานนะ แต่พอเราเชื่อใจแล้วเราจะเชื่ออย่างสุดโต่งเพราะว่าคนเกิดวันอังคารเป็นคนอย่างนี้ แต่ว่าถ้าคุณหวังว่าความเชื่อใจนี้จะนำพาเรื่องราวดีๆเข้ามาสู่คุณ ในช่วงสัปดาห์หน้าไม่ใช่นะฮะ จงเชื่อมั่นตัวเองแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองคิดไว้ก่อน แล้วก็อย่าไว้ใจคนที่เราเคยเชื่อใจ แบ่งรับแบ่งสู้เอาไว้เถอะว่ากันอย่างนั้นนะครับส่วนคนเกิดวันพุธเนี่ยฮะอันนี้ต้องดูนิดหนึ่งเพราะว่าคนเกิดวันพุธเขาบอกว่าทุกการกระทำของคุณเนี่ยผลักดันเราให้ก้าวเดินไปข้างหน้า เรียกว่ากรรมที่เราทำเอาไว้กรรมดีก็ตามกรรมไม่ดีก็ตามสิ่งที่ดีก็หรือสิ่งที่ไม่ดีผลงานที่เราเคยทำเอาไว้เนี่ยมันกลายมาเป็นเส้นทาง ที่เรากุยเอาไว้มันจะนำพาเราไปสู่ หนทางที่เราต้องการหรือความสิ่งที่เราต้องการปรารถนา คนหนุ่มคนสาวที่กำลังทำงานคุณคาดหวังความสำเร็จใช่ไหมฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเราทำวันนี้ดี วันพอถึงวันพรุ่งนี้ครับ นั่นคือเราทำอดีตไว้ดีมันก็ส่งผลด้านดีให้เรา แต่ถ้าเกิดคุณทำวันนี้ไม่ดีครับพรุ่งนี้ไปนี่ก็คือเป็นอดีตหรือว่าเป็นเมื่อวานที่แย่มากสำหรับคุณเช่นกัน นะครับฉะนั้นคนเกิดวันพุธอย่างที่บอกฮะ ดาวพุธช่วงนี้อย่างนี้เห็น ดาวพุธนะฮะเลขสี่เนี่ยดาวพุธจะมาโคจรสถิต ยังเรือนราศีธนูในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ หรือกลางสัปดาห์เป็นต้นไปฉะนั้นพอเข้ากลางสัปดาห์ระวังคำพูดคำจาแล้วกันนะครับเอกสารสัญญาก็ต้องดูให้ดีนะครับนี่คือคนเกิดวันพุธคราวนี้เราไปมองดูคนเกิดวันพฤหัสกันบ้างนะครับเราไปดูคนเกิดวันพฤหัสกันบ้าง นะฮะคนเกิดวันพฤหัสเป็นอย่างไรอ่าคนเกิดวันพฤหัสนี่สังเกตว่าดาวพฤหัสยังโคจรอยู่ราศีเดิมนะครับแต่ว่ามุมของดาวที่เกิดขึ้นคือ ดาวจันทร์ โคจรพาดผ่านนะครับและดาวพุธโคจรทำมุมเข้ามานะครับส่งผลให้คนเกิดวันพฤหัสมีความวู่วามใจร้อนขัดใจ ยิ่งคุณที่เป็นผู้ชาย เออ คนที่เป็นผู้ชายถ้าเกิดเกี่ยวความรักแล้วก็ อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากครอบครองจน อาจใช้กำลังข่มเหงผู้อื่นก็เป็นไปได้แต่คุณผู้หญิงเนี่ยจะเสียเนื้อเสียตัว เสียความรู้สึก นี่อาจจะเกิดเรื่องนี้เข้ามาฉะนั้นต้องวางตัวให้เป็นกลางใช้ความรู้สึกของตัวเองให้ดีแล้วคุณถึงจะได้สิ่งดีๆเข้ามานะครับนี่คือเรื่องของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ถ้าวู่วามใจร้อน ให้ลดทิฐิลดกำลังตรงนี้ลงมาจะมีเหตุให้เราเกิดเหตุให้เราขัดอกขัดใจวู่วามฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ต้องผ่อนดีกรีแล้วก็ทำตัวให้เป็นคนดาวพฤหัสหรือดาวครูคือยึดมั่นถือมั่นในความรู้สึกตัวเอง สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆครับทำสมาธิทำจิตให้ดีก่อนที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับนี่คือคนเกิดวันพฤหัสบดี คราวนี้มาดูคนเกิดวันศุกร์กันบ้างนะครับอ่าคนเกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรไปดูสิ คนเกิดวันศุกร์เขาบอกว่าเงินงาน ตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับ ไม่ได้อยู่บนไฮเวย์ คุณอยู่บนทางลาดยางมาต่อยในช่วงต้นแล้วคุณสู่ทางลูกรังในช่วงท้ายของสัปดาห์ เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยทำอะไรให้เราระมัดระวังตัวรัดเข็มขัดนิดนึงนะครับอาจจะอึดอัดหน่อยแต่ก็ต้องทนทนให้ผ่านสัปดาห์นี้ไปให้ได้สาเหตุเพราะอะไรฮะดาวพุธมันโคจรเข้ามาทำมุมร่วมในเรือนราศีธนูของคุณนั่นเอง คุณต้องอดทนให้ผ่านไปได้เพราะว่าดาวพุธมันตกตำแหน่งประไงมันก็เลยส่งผลเรื่องไม่ดีเข้ามาหาเราบ้างฉะนั้นก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับคนเกิดวันศุกร์ก็จะได้ ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนคนเกิดวันเสาร์ครับเขาบอกว่าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยบุญพาวาสนาส่งละ แต่คุณต้องเสริมดวงของคุณก่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณใช้บุญของคุณไปค่อนข้างเยอะใช้บารมีใช้กุศลของคุณใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวเรียกว่าทุนของบุญไปเยอะมากฉะนั้นต้องส่งเสริมบารมีของตัวเองบางคนเขาบอกว่าให้นั่งสมาธิทำจิตให้นิ่ง แล้วเรื่องราวดีๆมันจะค่อยๆเพิ่มเติมขึ้นเพิ่มเติมขึ้นดวงคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆส่วนคนเกิดวันอาทิตย์ครับ เขาบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเหมือนกับเป็นผู้ให้ นะครับ แต่ว่าผู้ให้ยิ่งให้ ยิ่งได้รับนะครับยิ่งได้รับมาทบทวีฉะนั้นสิ่งที่คุณสร้างเอาไว้สิ่งที่คุณทำเอาไว้เพื่อคนอื่น เนื่องจากคนวันอาทิตย์มีความเป็น leadership หรือมีความเป็นผู้นำสูงจึงมักทำอะไรเพื่อคนอื่นเป็นผู้นำคนอื่นฉะนั้นสิ่งที่คุณทำไม่เสียเปล่าหรอกครับมันจะนำเรื่องดีๆกลับมาคืนสู่คุณทบเท่าทวีคูณ นี่คือดวงของ ทั้งเจ็ดวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์ คราวนี้เราไปดูบทสรุป กันบ้างนะครับบทสรุปของดวงทั้งเจ็ดวันเป็นอย่างไรเขาบอกว่า คนเกิดวันอาทิตย์ วันจันทร์อ่าวันจันทร์เขาเรียกว่าได้ความหวังปูทางสู่ความสำเร็จละ ตรงนี้นะฮะคุณได้ความหวังปูทางสู่ความสำเร็จฉะนั้นเขาบอกว่าให้ข้าวผู้ใหญ่ให้มากทำบุญกับพ่อแม่เพื่อเสริมกำลังดวงส่วนคนเกิดวันอังคารเนื่องจากความเชื่อใจสร้างทุกข์ภัยมาสู่คุณเขาถึงบอกว่าให้บริจาคพวกเครื่องครัวของทำครัวมีดดาบเข็มด้ายกรรไกรเข้าไปอยู่สู่สถานที่สาธารณกุศลเพื่อเสริมดวงของตัวท่านเองนะครับส่วนคนเกิดวันพุธบอกว่าทุกการกระทำผลักดันเราให้ก้าวเดินไปข้างหน้า ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้ ทำจิตให้นิ่งนะครับทำจิตให้นิ่งนั่งสมาธิทุกวัน แล้วแผ่เมตตาแผ่กุศลสู่เจ้ากรรมนายเวรและผู้อื่นที่จะเข้ามาสัมผัสดวงกับตัวเราส่วนคนวันพฤหัสครับคุณจะเป็นช่วงนี้คุณจะวู่วามใจร้อนหน่อยอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจเข้ามา ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ายังเช่นเดียวกันให้นั่งสมาธิให้สวดมนต์ไหว้พระทำจิตให้นิ่งตามหลักศาสนาของคุณแหละนะครับเพื่อเสริมกำลังดวงเสริมกำลังบุญอย่าลืมหลังจากทำสมาธิแล้วต้องแผ่เมตตานะให้เจ้ากรรมนายเวรของท่านนะครับส่วนคนเกิดวันศุกร์ครับเงินงานรัดเข็มขัดอึดอัดก็ต้องทนเนี่ยนี่เขาบอกอย่างนี้นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า ให้บริจาคค่ารถค่าเดินทางค่ายานพาหนะ นะครับอันนี้อันนี้ให้ทำอย่างนี้นะฮะค่าน้ำมัน เพื่อ ทำให้ชีวิตลื่นไหลนะครับอาจจะจุดน้ำมันตะเกียงหรืออะไรอย่างนี้ต่างๆก็ได้นะครับส่วนคนเกิดวันเสาร์นะครับเขาเรียกว่าบุญพาวาสนาส่งคุณละแต่ว่าคุณต้องการกำลังบารมีเสริมคุณเข้ามาอีกนะครับก็ให้ไปไหว้พระประจำวันเกิดของคุณนะครับหรือทำการสวดมนต์บูชาแล้วก็แผ่เมตตานะครับส่วนคนเกิดวันอาทิตย์เนื่องจากคุณเป็นผู้ให้ย่อมได้รับผลแบบทบทวีนะครับก็เอาใจช่วยนะครับส่วนคนเกิดวันอาทิตย์วิธีการที่ดีที่สุดเขาบอกว่าให้ทำการบริจาคสิ่งของเป็นทานนะครับส่วนคนที่บอกว่าอยากบริจาคนู่นนี่นั่นตามที่ผมบอกว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ถึงอาทิตย์เนี่ย ไม่มีเวลาไปทำแต่ละอันทำยังไงครับก็บอกว่าหน้าโต๊ะหมู่หรือว่าหัวนอนของคุณให้เขียนเอากล่องมาเขียนว่าทำบุญน้ำมันตะเกียงทำบุญอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็หยอดใส่ทุกวันแล้วอธิษฐานทุกวันเหมือนดังเราไปทำเองเมื่อครบวันหรือได้จังหวะโอกาสก็ทำ สิ่งนี้ไปบริจาคทานนั่นเองนะครับนี่คือดวงของท่านผู้ชมทั้งเจ็ดวันนะครับสำหรับวันนี้หมอโบ้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมคลิปของเราส่วนผู้ที่ยังอยากทราบดวงของท่านต่อเนื่องทำอย่างไรจะแก้ไขได้อย่างถึงอกถึงใจและรู้ดวงของท่านในระยะยาวต่อไปอย่างไรก็สามารถติดต่อ เข้ามาคุยกับหมอโบ้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า สอง สาม ศูนย์ เก้า สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ